ในวันนี้ผมเรามาอยู่กับนักเตะแลกฟรีนะที่มองดูแล้วน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วนะในแพ็คนี้นะซึ่งหลายๆคนก็น่าจะคิดเหมือนกันนะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ Rodri นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ ทำขึ้นมานะครับเพื่อรีวิว Rodri ในเวอร์ชันแลกฟรีเนี่ยโดยเฉพาะนะเพื่อที่จะเป็น ส่วนหนึ่งในการตัดสินใจนะครับเผื่อใครแบบมี Rodri แบบเวอร์ชันอื่นอยู่แล้วแบบสงสัยว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันควรจะแลกเอามาใช้ดีหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีความแตกต่างกับเวอร์ชันอื่นๆยังไงบ้างเนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยคงจะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจได้นะครับว่าจะแลกหรือไม่แลกดีนะครับผมนะก็ประมาณนี้เขาแล้วกันเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังของ Rodri ตัวเก่งของแมนซิตี้ก่อนกันแล้วกันนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างแล้วก็ไปดูวิธีการอัพกันด้วยนะครับว่ามันอัพยังไงได้บ้างนะครับนะไปเราไปดูเลยครับ ก็สำหรับ Rodri นะครับในเวอร์ชั่นนี้นะ เดี๋ยวขออัพอัพค่าพลังก่อนกันแล้วกัน นะ ก็สำหรับการอัพค่าพลังนะครับก็มีอยู่สองแบบแบบแรกก็คือการกด auto ไปเลยถ้ากด auto ไปเลยก็ได้ overall ที่สูงเลยนะครับอยู่ที่เก้าสิบหกนะนี่นะฮะ ถ้าเอาไปลงทีมเนี่ยก็จะอยู่ที่เก้าสิบเก้านะครับ boost บวกสามเนาะค่าพลังที่ได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ การเล่นของบอลก็ถือว่าโอเคนะการส่งบอลสั้นบอลยาวก็ถือว่าดูดีเลยนะแปดสิบสี่ แปดสิบเอ็ดนะ heading เนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดเนาะลูกกลางอากาศหรือว่าลูกโหม่งอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่านะครับเกมรับครับแตะเก้าสิบเลยนะเก้าสิบบวกบวกเลยนะความความดุดันเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบสี่เลยนะถือว่าสูงมากเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของเกมรับ ส่วนในเรื่องของความเร็วเนี่ยก็ประมาณนี้ละมันไม่ได้เร็วมากอยู่แล้วนะครับ kick power เนี่ยอยู่ที่เก้าสิบนะเวอร์ชันนี้ค่อนข้างที่จะยิงแรงเลยนะครับผมนะความแข็งแกร่งอยู่ที่แปดสิบเอ็ดเนาะแล้วก็ในเรื่องของความอึดอยู่ที่แปดสิบแปดนะครับนี่คือวิธีแรกนะใครจะอัพตามนี้เลยก็ได้นะครับกด auto ทีเดียวจบเลยนะครับแต่ว่าผมขอแนะนำอีกวิธีหนึ่ง วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ผม อยากจะลอง อัพดูแล้วก็ลองไปใช้งานดูนะครับก็อัพตามได้เลยนะ ลดกระโดดนะครับแล้วก็เพิ่ม เพิ่มไอ้โล่เนี่ยให้เป็นสิบห้านะครับเพราะว่าผมจะเน้นเรื่องเกมรับเนาะให้แบบ ให้มันเยอะกว่านี้อ่ะเออผมอยากจะลองเล่นดูแบบถ้าหากว่าเกมรับมัน มันสุดมากๆเนี่ยมันเอาไปเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมนะ ก็ประมาณประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ นี่ครับ ก็น่าจะโอเคแหละ ผมว่าออกก็อยู่ที่เก้าสิบห้านะครับถ้าใครอัพตามนี้นะก็จะอัพหรือไม่อัพตามก็แล้วแต่นะครับไม่ได้บังคับเนาะอันนี้คือผมอัพเพราะว่าอยากจะลองใช้งานอยากจะลองเล่นดูนะครับว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ลองเล่นจริงๆมันจะเป็นยังไงนะครับก็ดูครับค่าพลังนี่เพิ่มขึ้นมานะครับ Defensive Awareness เนี่ยอยู่ที่เก้าสิบสามเนาะการเข้ามาทะเก้าสิบสามครับความดุดันเนี่ยขึ้นมาเป็นเก้าสิบเจ็ดเลยนะแล้วก็ การเล่นเกมรับเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ Kick Power ก็ลดลงนะเหลือ แปดสิบหก นะครับความอึดก็ลดลงอยู่ แปดสิบสี่ นะก็แล้วแต่ก็แล้วกันแต่ว่าผมอยากจะลองแบบแบบนี้บ้างนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแบบเผื่อแบบเกมรับอาจจะดีเกินคาดก็ได้นะครับผมนะ มาเรามาดู ค่าพลังแบบรวมแบบ overall บ้างนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ Rodri ในเวอร์ชันนี้เนี่ยมาในอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ playstyle เนี่ยเป็น anchor man นะครับ กองกลางตัวรับเลยนะก็รวม overall เนี่ยเป็น เก้าสิบแปด นะครับอันนี้ นี่แบบ เอออัพแบบที่ผมอัพนะถ้าแบบอัพแบบ auto เนี่ยก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับ นี่ครับเกมรับครับ <laughs> นี่คือจุดเด่นที่ผมต้องการ Defensive Awareness เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับค่าปะทะ เก้าสิบห้า เหมือนกันแล้วก็ความดุดันเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะถือว่าสูงมากเลยนะครับ ส่วนการเล่นเกมรับเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะ kick power ก็เพิ่ม แปดสิบแปด นะครับก็ก็แรงอยู่แล้วนะความอึดก็ แปดสิบหก นะครับอาจจะไม่ได้อึดเท่ากับ การอัพ auto เนาะ ส่วนเท้าที่ไม่ถนัดเนี่ยก็ใช้ได้ในระดับที่ดีเลยนะครับ skill ครับมี sole control มาให้นะ Rising Shot One Touch Pass เนาะ Two Passing Lofted Pass นะครับ Low Lofted Pass นะ Man Marking นะครับ Interception นะครับแล้วก็ skill เล่นเล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะ skill Fighting Spirit มาให้ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยครบเครื่องเลยนะครับมี skill ประกอบตัวมาเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะ มาครับ ก็สำหรับที่ลองไปเล่นมานะสำหรับเวอร์ชันแรกนะคือเวอร์ชันที่ผมลองอัพเล่นดูเนี่ยคือแบบที่มันอัพ ค่าพลังการป้องกันแบบจ๋าๆนะลองไปเล่นดูมาแล้วนะครับคือปรากฏว่าเกมรับเนี่ยทำได้ดีเลยนะทำได้ดีเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งกองกลางนะครับมันก็เลยทำให้แบบว่าการเชื่อมบอลแบบกองกลางแบบไป ไปข้างหน้าเนี่ยมันทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเกมรับมันดีก็จริงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการยืนตำแหน่งคือมันยืนต่ำมากเลยนะครับก็เลยมองว่าไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะสำหรับการอัพแบบที่หนึ่งนะครับผมลองเล่นดูละเกมรับก็ดีจริงแหละแต่ว่าแบบ ด้วยความว่ามันเป็นกองกลางนะครับเออมันควรจะแบบส่งบอลได้เชื่อมเกมได้อะไรแบบประมาณนี้แต่ว่ามันทำไม่ได้นะแต่ว่าเกมรับมันก็ดีจริงๆนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูว่าถ้าแบบอัพกับอัพแบบผมแล้วมันแบบถูกใจคุณผู้ชมนะก็อัพตามได้เลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวก่อนที่ไป การอัพแบบ auto บ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังก่อนกันแล้วกันเปรียบเทียบค่าพลังกันดูนะครับว่า Rodri ในเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันอื่นๆเนี่ยมันจะมีความแตกต่างมากน้อยกันสักแค่ไหนนะครับไปครับ มา เรามาเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน standard ก่อนก็แล้วกันนะครับเผื่อใครมีเวอร์ชัน standard เนาะแล้วแบบอยากจะแลกนะก็ดูได้เลยนะครับความแตกต่างก็ ดูแล้วก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับเรื่องของการเลี้ยงบอลควบคุมบอลนะครับแล้วก็การส่งบอลสั้นบอลยาวก็ไม่แตกต่างอะไรกันขนาดนั้นนะก็ในเรื่องของเกมรับเนี่ยก็จะมีในเครื่องทุย ในเครื่องในเรื่องเลยครับเออแหมลิ้นพันกันขออภัยด้วยนะครับในเรื่องของ defensive awareness เนี่ยแค่บวกสามเองนะก็นอกนั้นก็เท่ากันเลยนะครับแล้วก็ยิงแรงขึ้นมาแค่บวกสองเองเนาะก็ไม่ได้แบบยิงแรงเพิ่มอะไรขนาดนั้นนะนะแล้วก็อึดกว่าแค่สองเองนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ ก็แตกต่างแหละแต่ว่าแตกต่างแค่เล็กน้อยนะครับอาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันขนาดนั้นนะ ซึ่งก็แนะนำให้แลกไหมก็ก็แลกก็ได้นะครับเพราะว่ามันตันเก้าเก้าเนาะก็ค่าพลัง overall ก็อาจจะดูสวยกว่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเวอร์ชันนี้นะครับเวอร์ชันนี้นะก็นั่นแหละมีความแตกต่างกัน เรื่องเกมรุกอะแค่บวกห้าต่อให้บวกห้าก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วนะ ส่วนในเรื่องของการควบคุมบอลอะไรพวกนี้ก็แตกต่างกันแค่เล็กน้อยนะครับไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะ การส่งบอลก็เช่นกันนะครับแต่ว่าในเรื่องของเกมรับเนี่ยก็บวกสองนะแต่เยอะสุดบวกสี่เลยนะครับนั่นก็คือ ในเรื่องของการเล่นเกมรับนะเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าจะเล่นเกมรับได้ดีกว่านะครับผมนะ ความอึดก็บวกสองเนาะ ก็ใครมีเวอร์ชันทางขวาอยู่ก็จะแลกก็ได้ไม่แลกก็ได้นะเพราะว่ามันแตกต่างกันแค่นิดเดียวเองนะครับ แล้วก็เวอร์ชันนี้บ้างนะโอ้โห ในเรื่องของการควบคุมบอลเลี้ยงบอลเนี่ยสู้แทบไม่ได้นะแต่ว่าในเรื่องของเกมรับเนี่ย คือดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะเนี่ยเออบวกสี่เลยนะครับบวกสองบวกสามแบบทุกค่าพลังเลยนะเออ ในเรื่องของเกมรับเนี่ยเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมันทำได้ดีกว่าเวอร์ชันทางขวาอีกนะครับผมนะก็ ถ้าหากใครอยากจะ ได้เวอร์ชันใหม่ก็ลองแลกดูก็ได้นะถ้าหากใครมีเวอร์ชันทางขวาอยู่แล้วก็แนะนำให้แลกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันว่าจะเล่นเกมรับได้ดีกว่านะครับผมนะ มาเปรียบเทียบกับเวอร์ชันทีมชาติบ้างครับอันนี้ผมก็มีอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ต่างกันแค่เลี้ยงบอลนะฮะแล้วก็การ ควบคุมบอลอะไรพวกนี้ก็แตกต่างแค่นิดหน่อยก็เกมรับก็เช่นกันแตกต่างแค่นิดหน่อยนิดเดียวจริงๆครับบวกหนึ่งบวกสองนะน้อยมากเลยนะฮะ นิดนิดเดียวเลย kick power ก็ยิงแรงกว่าแค่บวกสองเองนะครับซึ่ง ดูแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นก็แตกต่างแค่เล็กน้อยนะครับผมนะ ใครมีเวอร์ชันเมื่อกี้อยู่ก็ไม่จำเป็นต้องแลกก็ได้นะนี่แนะนำเลยนะครับ ส่วนเวอร์ชันนี้ครับ แทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะเนี่ย แค่เวอร์ชันทางขวาดูดีกว่าแค่บวกหนึ่งเองนะครับผม ก็แข็งแกร่งกว่าบวกสี่นะเวอร์ชันทางขวาก็ เหมือนจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าความแข็งแกร่งเนี่ยดูดีกว่านะบวกสี่เลยนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่มันแตกต่างแค่นิดเดียวแค่เรื่องเดียวเองนะส่วนนั้นเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับผมนะ มาเปรียบเทียบกับเวอร์ชันอืม Player of the Week ก่อนก็แล้วกันครับเวอร์ชันนี้ก่อนนะ เผื่อใครมีอยู่ครับโอ้โหดูได้เลย Player of the Week เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นกองกลางที่ทำหน้าที่ได้ดีกว่านะส่งบอลควบคุมบอลแล้วพวกนี้ทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าในเรื่องของเกมรับเนี่ย เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยทำได้ดีกว่าเนาะคือแบบเหมือนเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมันเหมือนจะเน้นป้องกันล้วนๆเลยนะครับไม่ได้เน้นแบบเชื่อมบอลหรือว่าส่งบอลเป็นหลักนะคือแบบเน้นป้องกันไว้ก่อนเลยนะครับมันบวกเยอะมากนะบวกเจ็ดเลยนะว่าสูงมากนะแตกต่างกันมากเลยนะครับ ก็ถ้าหากใคร มีเวอร์ชัน Player of the Week อยู่เนี่ยแล้วแบบอยากจะได้เวอร์ชันล่าสุดก็ก็แลกได้นะแบบเอามาเล่นในแบบเกมรับแบบจ๋าๆเลยนะครับนะ มาเปรียบเทียบกับ อีกหนึ่งเวอร์ชันครับ ก็คล้ายๆกันเลยนะทรงคล้ายๆกันเลยก็ ในเรื่องของการ เป็นกองกลางเนี่ยเหมือนจะทำไม่ได้ทำดีได้ไม่เท่ากับเวอร์ชันทางขวานะครับแต่ว่าในเรื่องของเกมรับอะไรพวกนี้เนี่ยทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ นี่ก็ถือว่าเป็น อีกความแตกต่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคือเวอร์ชันนี้เนี่ยทำได้ดีกว่าในเรื่องของเกมรับเนาะแต่ว่าในการส่งบอลการควบคุมบอลแล้วพวกนี้แบบอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับเวอร์ชันอื่นๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเวอร์ชันนี้นะ ก็ แพทไม่ใช่แพทพอร์ตเดียวกันบล็อกเดียวกันเลยครับ สู้ไม่ได้เลยนะในเรื่องของการส่งบอลเนี่ยดูดิ ส่งบอลฝั่งฝั่งขวาเนี่ยแตะเก้าสิบเลยนะทะลุเก้าสิบด้วยซ้ำนะเออแต่ว่าในเรื่องของเกมรับเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเวอร์ชันล่าสุดทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับบวกเจ็ดบวกห้าบวกหกเลยนะครับแต่ว่าการเข้าปะทะเนี่ยก็เท่ากันเนาะอยู่ที่เก้าสิบสองนะครับผมนะก็ ประมาณนี้แหละ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมันไม่ใช่แตกต่างมันแตกต่างนะครับแต่ว่ามันแตกต่างแบบได้อย่างเสียอย่างนะก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะตัดสินใจก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่น Epic ล่ะ ก็เหมือนเดิมครับสู้ไม่ได้เลยนะในเรื่องของการส่งบอลเนี่ยแตกต่างกันมากคนละโลกเลยทีเดียวนะครับ ก็การควบคุมบอล สู้ไม่ได้เลย แล้วก็ในเรื่องของเกมรับครับเกมรับก็พอๆกันนะก็ไม่แตกต่างอะไรกันขนาดนั้นนะครับก็มีในเรื่องของ defensive awareness นะครับที่แตกต่างกัน บวกสาม แต่ว่าโดยรวม โดยรวมผมก็ยังให้ Epic ดูมีราศีมากกว่านะครับเพราะว่า มันสามารถเล่นเกมรับได้แล้วก็สามารถ เอ่อเชื่อมบอลกับเพื่อนได้นะครับเออเหมือน Epic จะดูดีกว่านะครับ แต่ว่าก็เวอร์ชันล่าสุดก็ไม่ได้แย่นะเวอร์ชันล่าสุดก็ถือว่าดูดีเหมือนกันครับเกมรับเนี่ยคือแบบดีจ๋าๆเลยนะคือแบบทำมาเพื่อเล่นเกมรับโดยเฉพาะเลยนะครับเผื่อใครแบบ ต้องการสักตัวที่แบบเล่นเกมรับดีๆก็ Rodri เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยนะครับผมแล้วก็น่าแลกเหมือนกันนะ ก็ ประมาณนี้นะ ก็สำหรับใครนะครับที่แบบอัพแบบที่สองอะ แบบที่สองป่าวะน่าจะแบบที่สองแบบ auto นะแบบ auto แบบ กด auto แล้วก็อัพเลยนะ ก็มาดูได้ มันดี ผมมองว่ามันดีกว่า มันดีกว่าแบบที่ผมอัพอีกนะครับแบบที่ผมอัพเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของ เกมรับเนี่ยคือสุดๆเลยแต่ว่าในเรื่องของการเชื่อมบอลอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ดีเท่านะ แต่ว่าถ้าหากอัพ auto เนี่ยคือมันค่อนข้างที่สมดุลเลยนะครับส่งบอลก็ได้เชื่อมบอลกับเพื่อนอะไรเนี่ยคือทำได้ดีเลยนะครับแล้วก็เกมรับก็ทำได้ดีเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบครบเครื่องครบครันเลยนะครับเป็นกองกลางตัวรับที่น่าเล่นมากๆอีกหนึ่งตัวนะส่วน มันเหมาะกับใครบ้างตัวนี้แบบถ้าหากอยากจะแลกนะครับหนึ่งครับคนที่แบบยังไม่มีกองกลางตัวรับดีๆสักตัวก็แนะนำให้แลกเหมือนกันแล้วก็สองครับใครที่มี Rodri เวอร์ชัน standard อย่างเงี้ยหรือว่าเวอร์ชัน Player of the Week นะครับก็แนะนำให้แลกเหมือนกันเพราะว่ามันทำเกมรับได้ดีกว่านะครับผมนะก็ แล้วแต่เพราะว่าส่วนส่วนยังไงสุดท้ายก็เป็นการตัดสินใจของคุณผู้ชมนะว่าจะแลกหรือไม่แลกดีนะครับใครที่มีเวอร์ชัน Epic หรือว่าเวอร์ชันที่แบบมันไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันสักเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ต้องแลกก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันขนาดนั้นนะฮะก็แนะนำให้เอาไปแลกตัวอื่นก็ได้ว่าจะเก็บเหรียญไอเหรียญห้าดาวเนี่ยไว้แลกกับแพ็คต่อไปก็ได้นะครับก็แล้วแต่เลยนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Rodri ในเวอร์ชันแลกฟรีนะครับซึ่งโดยรวมก็ถือว่าดูดีครบเครื่องครบครันเป็นกองกลางที่น่าแลกแล้วก็น่าใช้งานอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะใครอยากจะแลกก็แลกได้เลยนะใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับอันนี้รับประกันได้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะครับถ้าหากเป็นตรงไหนพูดผิดหรือติดๆขัดเนี่ยต้องขออภัยกันด้วยนะครับนะโอเคครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again Nick bye good time ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะ